สำหรับผู้ลงทุนชาวไทยที่เข้าใจแล้วแหละว่าอันนี้คือเมกะเทรนด์สำคัญ การลงทุนในกอง บี สิบ เนี่ยจะตอบโจทย์ในลักษณะไหน ผู้ลงทุนสามารถคาดหวังอะไรได้บ้าง แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะพี่สันติคะ
ก็ต้องเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับอันนี้เป็นกองตราสารทุนนะฮะก็เป็น
อืม
thematic ด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องถือยาวๆฮะแล้วก็มีความเสี่ยงก็เป็นความผันผวนนะฮะตามภาวะตลาดของตราสารทุนนะฮะก็ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือยาวครับ
อืม ค่ะ อืมอืมแต่ว่าหุ้นในกองนี้ต้องบอกว่าเป็นหุ้นเติบโต
ใช่หุ้นเติบโต
ที่เมื่อสักครู่พี่สันติบอกนะคะแต่ว่าไม่ใช่หุ้นเติบโตในลักษณะที่เป็นแบบหุ้นเทคโนโลยีเพียวๆอย่างนั้นไม่ใช่
ใช่ฮะ
ไม่ใช่
แต่มันอาจเป็นเทคโนโลยีที่มา
อืม
enhance ธุรกิจให้สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นรักโลกได้มากยิ่งขึ้น
ใช่
เพราะฉะนั้น universe ของมันจะใหญ่มากเลย
ใช่ใช่
นะคะ
ก็คือเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ นะครับก็เป็นอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นธุรกิจอย่าง
อืม
renewable เนี่ย
ค่ะ
cost เนี่ยลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะลงอีกนะตาม
อืม
analyst คาดไว้เนี่ยลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการนำเทคโนโลยีมาใช้
อ๋อ ค่ะ
รวมถึงการที่จะต้องมีการ ทำแบตเตอรี่เข้ามาเพื่อจะเก็บไฟตรงนี้ให้ได้นะฮะแล้วก็ทำให้ความสามารถเนี่ยหรือว่า
อ่า
cost ของเขาเนี่ยถูกกว่าพลังงานที่เป็นฟอสซิลนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับแล้วก็เรื่องเอาเทคโนโลยีเอาเทคโนโลยีมาใช้ก็อย่างเช่นในเรื่องของที่ผมเล่าให้ฟังอย่าง
อ่า
simulation เนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องของการเอาต้องมีชิปที่ดี
อืม
นะฮะมีไมโครโปรเซสเซอร์ที่ดีเพื่อที่ทำให้สามารถที่จะทำ simulation ได้อย่างดีนะครับหรือเรื่อง
อืม
plant based ก็ตามนะฮะ
ค่ะ
เป็น biotechnology ที่เอามาใช้เพื่อที่ทำให้รสชาติเนี่ยใกล้เคียงกับของที่เราทานกันมากที่สุดแล้วก็ ก็สามารถที่จะ commercial ได้ดีนะครับก็เป็นเรื่องของการเอาเทคโนโลยีมาใช้ครับสำหรับกองนี้ครับ
ค่ะ อืม ซึ่งสิ่งนี้เราเห็นแล้วว่าณวันนี้เนี่ยนะคะคือหลายคนบอกว่าเอ๊ะเรามาสายไปหรือเปล่าหุ้นพวกนี้มันขึ้นมาเยอะแล้วหรือเปล่าจริงๆแล้วอย่างที่เราย้ำกันไปว่ามันกำลังอยู่ในช่วงต้นเทรนด์เท่านั้นเองเราเพิ่งจะเริ่มเห็นเรื่องอย่าง อี วี ค่ะพี่เขียวอีวี
ครับใช่ครับ
เนี่ยเพิ่งจะมาบูมหนักๆเนี่ยช่วง
ฮะ
สองสาม ปีมานี้นี่เองด้วยเรื่องของต้นทุนอย่างแบตเตอรี่เนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ถูกลงมากนะคะโซล่าแผงโซล่าแต่ก่อนแพงมากนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ใช่ใช่
คะตอนนี้ก็ถูกลงมากอีกหน่อยก็จะสามารถเอามาทดแทนเป็นเป็นเป็นพลังงานหลักได้เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกิจการต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตมนุษย์เนี่ยดีขึ้นในทุกมิตินะคะแต่ว่าในมิติต่างๆเหล่านี้เราจะมีวิธีไปเลือกสรรว่าเอ้ย valuation ตรงไหนน่าสนใจไม่แพงจนเกินไปนะความเสี่ยงเหมาะสมกองนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะพี่เขียว
ใช่ครับ
อืม
ทางเราก็ที่ที่พูดก่อนหน้านั้นคือว่าก็เราก็มีทางด้านผู้จัดการกองทุนที่อยู่ทางที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะแล้วก็ทางนักวิเคราะห์
อืม
ที่อยู่เป็นทั่วโลกเนี่ยสาขา ยี่สิบ กว่าที่ที่ของเขา เขาก็ใช้เรื่องของ
ค่ะ
resources ที่มีอยู่เนี่ยแล้วก็ยังยังเชิญผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่นิวยอร์กด้วยอยู่ที่สวีเดนนะฮะอยู่ที่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะคือผู้เชี่ยวชาญที่
อืม อืม อืม
external expert
ค่ะ
ให้คำปรึกษานะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของไอใน อุตสาหกรรมนั้นๆนะฮะผู้รู้ลึกลึกรู้จริง
อืม อา
นะฮะ
อา
นะฮะในการที่ว่าเฟ้นหาว่าอะไรที่ธุรกิจที่สามารถที่จะเติบโตและอย่างยั่งยืนครับ
อืม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะอยู่ หรือคือเลือกผู้ชนะในต้นทางได้ถูกต้อง เราก็จะสามารถเลือกลงทุนกับเขาไปได้ยาวๆ อย่างที่พี่สันติบอกนะคะ ว่ากองนี้เรามุ่งเน้นการลงทุนระยะยาวนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีการจัดพอร์ตการลงทุนสำหรับการลงทุนระยะยาวอันนี้เหมาะสมนะคะ แต่แน่นอนมันมีมันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ เพราะมันก็คือหุ้นตราสารทุนที่มันมีความผันผวน
ครับ ใช่ครับก็ให้นักลงทุนได้ตระหนักถึงเวลาเวลาว่าการขึ้นและลงเนี่ยก็มีอยู่เสมอ
ค่ะ เป็นเรื่องปกติ
นะครับเป็นปกติและการผันผวนก็ถือว่าต้องเป็นเรื่องปกติเหมือนกันยิ่งสมัยนี้ความผันผวนก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอย่าไปกังวลอย่าไปวิตกจนจนเกินไปความผันผวนที่จะเกิดขึ้นนี้นะฮะโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่ามองเป็นระยะยาวเนี่ยถ้าหุ้นขึ้นทุกวันทุกวันนี้เราไม่ชอบนะ
อืม อืม ค่ะ อืม อา
คือไปซื้อของแพงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่ามีการปรับตัวเนี่ยปรับฐานน่าเป็นโอกาสในการที่เราจะเข้าไปซื้อได้ซื้อของถูก
อา อืม คือเราเชื่อแล้วแหละว่าเทรนด์นี้มาแน่นะคะ
ครับ
ทุกครั้งที่ปรับฐานต้องมองเป็นโอกาสของเราเนาะอย่างเช่นช่วงเวลานี้เป็นต้นนะคะต้องบอกว่าตลาดทุนทั่วโลกเลยเนี่ยกำลังเผชิญกับความผันผวน
ครับ
เรียกว่าเป็นภาวะตลาดฝุ่นตลบแล้วกันนะคะ คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะวัคซีนมาแล้วทุกคนคาดหวังว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจจะฟื้นตัว เม็ดเงินทั่วโลกก็ยังสภาพคล่องยังล้นเหลือสหรัฐก็ออกมาใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบ
ครับ
แพ็กเกจใหญ่เลยนะคะ
เนี่ยฮะ
แต่ประเด็นก็คือว่าอีกขาหนึ่งค่ะ bond yield อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดกันเหมือนกันว่า bond yield เริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ
อืม
ก็กลับกลายเป็นว่าเอ๊ะมันจะกลายเป็นเหมือนยักแย่ยักยันกันอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นยังไงกันต่อไป ถ้าจากภาพใหญ่แล้วอ่ะเรากำลัง scope มาดูในระยะกลางเพื่อหาโอกาสการลงทุนช่วงนี้เนี่ยพี่เขียวมองภาวะฝุ่นตลบของตลาดทุนทั่วโลกช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็มองว่าตรงนี้เนี่ยครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเรื่องของว่าไอ้ปีที่แล้วเกี่ยวหุ้นเทคโนโลยีที่ปรับเธอปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างเยอะนะฮะแล้วก็ valuation ก็ไปไกล
อืม
นะฮะแล้วก็พอดีช่วงที่การเศรษฐกิจเริ่มฟื้นนะฮะมาตรการออกมาที่เกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูเนี่ยทำให้การผู้ประกอบการต่างๆก็ปรับตัวกันไม่ทันเรื่องของเรื่องของการสต็อกสินค้า
อืม
มันก็เรื่องทำให้พวกไอ้ทางด้านวัฏจักรหุ้นวัฏจักรทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของปิโตรเคมก็ดีหรือทางด้านพลังงานอย่างเงี้ยที่จะยังใช้ฟอสซิลอยู่อ่ะหรือเห็นราคาราคาน้ำมันเป็นต้น
อืม ค่ะ
ที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะก็ทำให้ นะฮะทางนักลงทุนก็แห่กลับมาซื้อทางด้านกลุ่มพลังงานกลุ่มที่เป็นปิโตรเคมีพวก
อืม อืม
กลุ่มหุ้นวัฏจักรแล้วกลับมาเรื่องของหุ้น
อืม
value ด้วยก็ว่า
อืม
มองว่าเศรษฐกิจโดยรวมมันจะฟื้นตัวทั้งหมด
อืม
นะครับก็เป็นการ sector rotation ขายทางด้านทางด้าน technology stocks แล้วก็เข้ามาทางด้าน
อืม
value stock หรือว่า
อืม
หุ้นวงจรแล้วก็เรียกว่าหุ้นวัฏจักร
อืม ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าตอนนี้ภาพรวมของ business cycle หรือว่าวัฏจักรเศรษฐกิจอ่ะมันมันเปลี่ยนไปแล้ว มันกำลังอยู่ในช่วงที่จะผงกหัวขึ้น ซึ่งพอจะผงกหัวขึ้นปุ๊บเนี่ยในมุมของนักลงทุนเองอย่างที่คุยกับพี่สันติไว้ตอนแรกว่านักลงทุนมองไปข้างหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วว่าถ้าเศรษฐกิจกลับมา เงินก็จะไหลกลับมาว่าอ่ะงั้นอะไรต้องกลับมาใช้ ตอนนี้เราก็เลยเห็นภาพอย่างที่พี่เขียวบอกคือเป็น sector rotation จากหุ้น tech ที่วิ่งดีมาก หุ้นเติบโตที่วิ่งดีมากในช่วงปีที่ผ่านมา กับเจอแรงเทขายค่อนข้างหนักนะคะตรงนี้เนี่ยในมุมของอาการลงทุนแล้วเนี่ยพี่สันติมองยังไงบ้าง
ครับ
มันจะจบลงเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ที่เงินน่ะมันจะย้ายกลับไปหาหุ้นที่มันแบบ earnings มาและคาดหวังว่ามันมีการเติบโตจริงๆในระยะยาวเนี่ย ตรงนี้ภาพของการลงทุนมองยังไงบ้างคะ
ก็เหตุผลที่ bond yield ขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็เพราะว่าต้องบอกว่ามันอยู่ในระดับที่ต่ำมากในประวัติศาสตร์เลยนะลงไป
อืม อืม
ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกลับขึ้นมานะด้วยความ ก็ผมคิดว่าเป็นในมุมมองผมเป็นเรื่อง normalization มากกว่านะฮะก็คือต้องกลับขึ้นมาตอนนี้ก็ยืนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในช่วงที่ yield มันขึ้นเนี่ยนะฮะก็มันก็ทำให้หลาย sector เนี่ย benefit นะฮะและหลาย sector ก็ถูก ถูก penalty เหมือนกันนะฮะยกตัวอย่าง
อืม
sector ที่ benefit ก็คือ sector ที่เกี่ยวกับ banking เพราะว่าเขาก็ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นจากการปล่อยกู้อันนั้นนะครับหรือว่า
ค่ะ อืม
sector ที่เกี่ยวกับเรื่องของ reflation นะฮะเรื่องของ commodity ก็ดีด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรื่องเงินเฟ้อมานะครับราคา commodity ก็ขึ้นไปนะฮะส่วน sector ที่จะถูกอาจจะถูก penalty หน่อยก็คือพวก growth stock เนี่ยแหละฮะเพราะว่า discount rate ที่เคยให้ไว้ในต่ำๆเนี่ยก็ต้องถูกเพิ่มเข้ามานะฮะ valuation ก็อาจจะลดลงนะก็ถูก
ค่ะ
take profit ลงมานะครับก็ในมุมมองของเราเนี่ยก็คิดว่ามีความเป็นไปได้นะฮะที่
อืม
yield curve อาจจะปรับขึ้นไปอีกสักเล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการ sector rotation เนี่ยอาจจะมีอยู่นะฮะอาจจะมีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งทีเดียว แต่ว่ามองระยะยาวนะฮะในแง่ของธีมการลงทุนนะฮะในแง่ของเทคโนโลยีในเรื่องของ
อืม
digital disruption หรือในเรื่องของ อี เอส จี investment อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้
อืม
ยังไปได้ไกลนะเพราะฉะนั้น growth stock นะยังไงก็ยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่จะลงทุนอยู่ดีนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ถ้าเกิดลงมาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าที่เข้าไปซื้อครับ
อืม ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปนะฮะก็ดูจากประวัติศาสตร์เอ่ยช่วงที่ ยุค หกสิบ นะฮะ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ดูนั้นนะฮะสักประมาณ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ช่วงที่ concept concept stock มานะฮะ concept นั้นคือตอนนั้นก็เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะฮะก็เป็นยุคที่อะไรก็อะไรอิเล็กทรอนิกส์ทรอนิกส์หมดเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นยุคที่ บริษัทกิจการนี่ขยายกิจการโดยที่ไปใช้ไป เอ็ม แอนด์ เอ ไป
อ่า
ไป
ควบรวมกิจการกันอืม
ควบรวมกิจการใช่ครับ แล้วก็ให้ valuation สูงเลย
ค่ะ
นะครับแล้วคนก็แห่ตรงนั้นฮะแล้วกลายว่าก็ลืมไปพวก value stock อะไรที่มันเห็น earning เห็นชัดๆก็ถูกถูกลืมไปก็เงินก็วิ่งเข้าไปใน sector พวกเหล่านั้นแล้วถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยฮะก็คือมีเริ่มจุดมีการ take profit นะครับสมัยก่อนเรียกว่า Go Go Fund นะฮะก็คือกองทุนอย่างนี้แหละ ก็เหมือนกับสมัยนี้ที่เราเองมี thematic fund ที่แบบว่าเกี่ยวเรื่องเกี่ยวเรื่อง fintech ก็ดีเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม อืม
digital disruption ก็ดี ยุคนั้นก็มีมีเหตุการณ์แบบนี้
อา
ก็เข้าไปซื้อหุ้นเรียกว่า concept stock อย่างที่เมื่อกี้ที่ได้พูดถึงนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ถึงจุดหนึ่งก็มีการแห่เทขายทำกำไร
อืม
ก็ร่วงลงมาหมดเลย ก็เจ็บตัวกันหมด
อืม
แล้วก็กลับไปสู่เรื่องของ fundamental มากขึ้น
อื
นะครับ
ม
ก็แล้วก็มาอีกทีหนึ่งก็คือช่วงที่เราเหมาะใกล้ๆ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็ .com bubble ตอนนั้นทุกอย่างอะไรที่เป็น
ค่ะ
.com เอออินเทอร์เน็ตมาก็แห่กันไปเทคโนโลยี stock เนี่ย market cap มันเพิ่มขึ้นไปต้องมากกว่า ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของไอตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
อืม
แล้วมันก็ยืนไม่ได้เพราะว่าด้วย valuation ที่สูง
อืม
นะครับด้วยตรงนั้นก็กำไรก็ไม่ค่อยมีนะบริษัทพวกนั้น แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาเกี่ยวกับเข้ามาสู่ทางด้าน fundamental value stock
อืม
นะฮะมันก็จะเป็นการ อยู่ระหว่างโยกไปมาใช่ครับครับ
โยกไปโยกมากันแบบนี้เนี่ยแหละใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าการที่เจ็บตัวมันก็จะเจ็บตัวเป็นบาง sector ที่วิ่งเกินเกินตัวเกินไป
อา อืมอืม
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เราจะเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเห็นว่ามันก็เกิดขึ้นเพราะตอนนี้คือสิ่งที่ปรับตัวครั้งนี้นะหุ้นที่เป็นพวกหุ้น small cap mid cap จะโดนหนัก
อืม
นะครับตัว large cap เองก็ยังถือว่ายังมี value นะฮะเพราะมีกำไรถือว่ายังโดนน้อย หรือว่าเป็นการ
ค่ะ
take profit น้อยนะครับแต่ก็จะเห็นว่าโยกกลับไป
อา
สิ่งเมื่อกี้ทางคำถามว่าจะเมื่อไหร่จะจบเนี่ยนะฮะ
ใช่
ถึงจุดหนึ่งคือถ้าเรามองว่า มันปรับฐานมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วก็ earnings มันตามทัน
อา
นะฮะแล้วก็ valuation เห็นว่า พี อี ก็ปรับลดลงมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนักลงทุนก็กลับเข้าไปในเรื่อง growth stock ไอ้ value ก็มีมูลค่าคุณค่าของมันแต่ว่าเติบโตช้านะฮะแต่ในสมัยนี้พฤติกรรมของนักลงทุนเองก็อยากจะเติบได้เห็นอะไรที่ผลตอบแทนอย่างอย่างเร็วๆอะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเราอย่าลืมให้การลงทุนเนี่ยเราเองคงไม่สามารถที่จะสามารถที่จะ สร้างความมั่งคั่ง
อืม
อย่างข้ามคืนข้ามวัน
ถูก
นะต้องอาศัยเรื่องของความอดทนแล้วก็ถือรอคอยนะฮะ
ค่ะอืม
นะครับอันนี้ซึ่งสำคัญครับ